ปะ
เปิดโฟมแล้วนะ
แต่โปะไอ้อะไม่ใช่ลูกแมวหรอกเมื่อกี้อะ ชัดเลยอะเมื่อกี้ เมื่อกี้ชัด
ป่วนเครื่องดีกว่า
ๆอืม โดดเลย
อ้าว
อย่าเพิ่งวันนี้จะมาป่วนเครื่อง
มานี่เฉยเลย
ไม่ได้เรามาจับคนหนีทหาร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงไหนดีวะ ไปตัวเดียวไหมพี่เล็ก
จะลงไปหาไก่อ่อนนะคะ จะไปยิงไก่อ่อนยิงยิงไก่อ่อนเล่นค่ะ
ไม่ไปฝั่งนู้นนะพี่เล็ก
ฮะ เอาไอดี
ไม่ไปฝั่ง
เอาไอดี เราจะมาจับคนหนีทหาร
มีตี้ไหมพี่เล็ก
เสร็จแล้ว
หนึ่งตี้
ตีหนึ่งลงก่อน สองตีบนหัวอีก
โอ้ก็ลง เราลงพร้อมกันพี่เล็กแม่งเจอเอ็มยี่สิบสี่อีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เอาเลย โอเคเอาเลย
มีเอสเคสอยู่อะ
มีลงหลังเราด้วยนะ
เห็นไปไหนวะ
บ้านหน้าเนี่ยเต็มเลยอย่าวิ่งมานะ อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า อยู่บ้านหน้าเด้อ
Enemies ahead! Enemies ahead!
อืมไม่ได้ปืนเลย
เล็กได้ปืนยัง
ได้แล้ว
แทนฉายเดียวแล้ว
นี่แทนมาอยู่นี่
ตาม
เฮ้ยมันวิ่งมานี่แล้วพี่เล็กช่วยหน่อย
โอ้
วิ่งวิ่งมาไหนอะ
มันวิ่งมา โกดังอ่ะ หลังโกดังอะ
แทนทำไมมันยิงไม่ออกวะ ไปหลังกำแพงพี่ วิ่งมาเลย วิ่งมาแล้วพี่เล็กออกออกอยู่ข้างถนน มาแล้ว
อืม
อยู่หน้าโกดัง
ให้มันโดดมาก่อนแทะอย่าเพิ่ง ออกไปมันเห็น
มันฉลาดว่ะมันไม่โดด
ไม่โดดหรอก
เสียงอยู่โกดังเล็ก เล็กระวังหลังนะ โกดังหน้าฝั่งนี้มา เจ็บตัวนะ โอ้โห
ไอ้เหี้ยมึงโดดเหยียบกูกูดาวได้ไงวะ
น้อง
ฮะ
ไปแล้ว
หน่วยแพทย์
ในแพทย์
ไปแล้ว
ในแพทย์หนีก่อน สู้ไม่ได้ ไม่มีปืน มันมีสองตีนุ่น
มันโดดเหยียบหัวพี่น็อกออกไปเลย
เออไอ้เหี้ยมันไม่ได้ยิงกูเลยเมื่อกี้มันยิงลูกแมวนะเหี้ยกูดาวเฉย
โดนเหยียบหัวเหรอ
น้องก็ยิงไอตัวฝั่งนู้นอยู่
เออนี่กะแล้วมันต้องโดดข้ามมาพันยาได้อันเดียวกะพันยาสักอันหนึ่งแล้วถือปืน
ก็อดซิลล่าน้อย ต้องเปลี่ยนหัวหน้าแล้วเนี่ยต้องเปลี่ยนหัวหน้าห้องแล้ว นี่ก็ฝ่ามไปเรื่อยเลย
<laughs> รอไปก่อน คือเราทำภารกิจนะ ถ้าเรายิง เอ็ม สอง ทีใส่หัวมันนะเราจะได้ เหรียญ เดี๋ยวหนูจะไปดักมันบนภูเขา ใครที่ฆ่าพี่เล็กอะหนูจำได้
ภูเขานี้
ไอตัวเสื้อสีดำๆใช่ไหม
นี้เนี่ยนี้เนี่ย เช้ามาเช้ามาก็
ทุกคนดูนี่ คนที่บอกว่าเขาชื่อแพนโดนแบนครับ แล้วทุกคนดูนี่ นะครับ อันนี้คือโปรนะ คนที่บอกว่าชื่อนี้แล้วโดนแบนแล้วดูคนนี้ฮะที่พี่ทันจดไว้ ตรงกันไหมฮะ พี่ทันแจ้งไปเมื่อวานนะคนเนี้ยมันยังไม่บิน
สามสิบนัดไม่เอาเอาสิบเก้า
แจ้ง
บวกสามบวกสามสามสาม
หมวกสามผมก็ไม่เก็บ
บวกสาม
ไหนหมวกสามอยู่ไหน
ซ้ายมือซ้ายมือ
เป็นผู้ชมที่ดีนะคะทุกคน
อ่ะยิงดิบอทนะตึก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 
เอาเห็นว่าจะทำภารกิจ เอ็ม ยี่สิบสี่ อ่ะ
ฮะ
ไม่ทันละ
เราเปลี่ยนสาย
วงมาละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรา
เฮ้ย คือติดคือ
<laughs> ติดคิวนิ้วไม่ไป
เล็กเรา เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนเป็นสายชุบดีกว่าไหมรอดตาเลย
เฮ้ยเฮ้ย เราจะเป็นสายชุบดีกว่า
เอ้า
เอ้าเอ้า ทำไมรถไม่แรง
รถไม่แรงไม่มีแรงเดินไม่แรง น้าก็ไม่โหดทำไม่สุดก็ไม่รู้
เอ้ยติดท็อปสิบแล้วเว้ย
อาจจะได้ที่หนึ่งก็ได้นะคอยดู ยิงตัวสุดท้ายก็ได้นะ
เดี๋ยวดู
อาจจะตายเพราะ red zone ก็ได้เนี่ย เอ้ยกูไม่เสียงกูไม่เสียง red zone red zone
แล้วอยู่นอกเรดโซนใช่ป่ะ
ไม่มีคนปามาแล้วนี่ ยึดตรงยึดตรง มาละวงมาละ ปิ้ว
พี่เล็กปวดคนนี่
เปิดอยู่ไม่มีคนพูด
เล่นน้อยคอยนาน บูทแคมป์ใช่ไหมข้างหน้าน่ะ เดี๋ยวเพื่อนจะคอยนาน
พาราไดซ์
น้ำมันจะหมดหรือเปล่าวะ
ขึ้นเขา ปั้ง
จ้า
น้องว่าไม่ น้องว่าไม่ตายคนแล้วแหละ
ตายวงเหรอ
รถระเบิด
ปิ้ว
ระเบิด
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว <laughs> ได้ที่สิบพอดีรอบสิบพอดี เอ็ม วี พี ให้รางวัลผู้กล้า
แทนเอาหัวหน้าห้องมาเลย
เฮ้ เดี๋ยว มีอะไรดีๆขึ้น
หมดเลยนะ
ก็ ตายตั้งแต่ต้นเกมตลอด
ห้าวจัด